เนี่ย
ได้วิดีโอนะ เออบางนั้นหนีไปผู้เดียวเลยบ่
อืม
เดี๋ยวขวดฟาดหัว ฮะ
เออ
ถามมันด้วยเป็นยังไง ถามมันด้วย
กูเจอคนมากูไม่เคยเจอคนอย่างมึงเลยนะ
พี่เป็นไรอ่ะ
โมเขาพี่กัน
ไอเขาเขามาขายบริการให้ผมแล้วผมมีตังค์อยู่แค่ร้อยแปดสิบเขาเขาไม่ยอมอ่ะ
ไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่เกี่ยว
บริการอะไรครับ
วิ่งหนีเฉยเลยอ่ะ
เพราะว่า เนี่ย
ค่ะ
ตังค์ผมหมดกระเป๋าแล้วอ่ะ
เดี๋ยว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 ผมถามก่อน
มึงวิ่งหนีเฉยเลยไอ้เหี้ย
เขาเขาเขาจะเอา
เขาเขาเขามาขายอะไรเขามาขายอะไร
มันเย็ดตูดผมอ่ะว่าผมเจ็บแค่ไหนอ่ะ
ผมผมมีตังค์อยู่แค่ร้อยแปดสิบอ่ะแล้วทีนี้ผมก็ซื้อเบียร์ให้เขาไปขวดนึงอ่ะ
มึงเย็ดตูดกูมึงบอกว่ามึงจะให้กูห้าร้อยเหี้ยมึงเย็ดตูดกูอ่ะ
ผมให้ผมให้เบียร์เขาไปขวดนึงแล้วผมไม่มี
อ๋อ
ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย
ตังค์อ่ะพี่เนี่ยผมหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ่า
แล้ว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 ให้เอาไปเท่าไหร่ละ
แล้วแล้วทีเนี้ย เขาเขาเขาจะไม่ยอมคือเขาเขาอยากได้อีกเพิ่มอ่ะ
มันให้ผมรู้ไหมสองร้อย ตอน
อืม
คือผมไม่มีแล้วอ่ะครับพี่ผมหมดแล้วเนี่ย
แรกบอกว่าให้ห้าร้อย มันเย็ดผมเย็ดเย็ดแรงเย็ดเหมือนหมาเหมือนควายอ่ะ
หมด
อ๋อ
อ่า
หมดทุกบาทเลยอ่ะพี่
เย็ดในป่าเลี้ยวเย็ดแบบโหเดี๋ยวพี่ไปกดตังค์มันจะหนีผมเมื่อกี้
แล้วเขาไม่บอกราคาผมทีแรกผมจะรู้ไหมอ่ะ
อ่า
แหมมึงอย่ามาโกหกมึงกูบอกแล้วครับแล้วห้าร้อยมึง
ดูกระเป๋าผมเขาก็ชากไปอ่ะ
ไม่ได้กูไม่สนใจเพราะว่าวันนี้กูโดนเย็บกูเจ็บตูดมากเลยวันเนี้ยกูไม่ยอมเพราะมึงรู้เจใจของมึงมึงจะวิ่งหนี
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาจะขวดเบียร์ฟาดหัวผมอ่ะ
กูเมื่อกี้ ไม่ฟาดไม่ฟาดกูไม่ฟาดแต่มึงอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เขายึกแล้วเขายึกใส่แล้วเขายึกจะฟาดหัวผมแล้ว
มึงจะหนีกู มันเย็ดผมพี่มันเย็ด
เออ
เขา
ผม
เออเออเออ
ยึกจะฟาดหัวผมแล้ว
มันเย็ดเหมือนหมาน่ะ
เข้าใจละใจเย็นใจเย็นแต่
ผมผมมีตังค์แค่สองร้อยกว่าบาท
แต่ให้เขาไปหมดตัวแล้วใช่ไหม
มันเย็ดเหมือนหมาน่ะ
ใช่ครับ
เออ
ตอนนี้มีตังค์อยู่เท่าไหร่หมดหมดหรือยัง
ตอนนี้ผมไม่มีแล้วพี่
มันบอกว่ามันจะไปกดตังค์ให้ผมอ่ะ
เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
ไม่ให้ผมมาส่งว่ามันเย็ดตูดผมเถอะเนี่ย
อ่า
เลือดออกเลยพี่มันเย็ดเหมือนหมาใน
เออน่ะ
อ่า
ป่าเนี่ย
ถ้างั้นก็จัดการให้เขาเรียบร้อยนะถ้ามีตังค์ก็แต่ถ้าไม่มีตังค์ก็บอกคุยกัน
ไม่ได้ มันเย็ดผมเลือดออกเลยพี่ไม่ได้พี่ผมเจ็บอ่ะมึงไปเอาเงินมาเลยมึงบอกว่าให้ห้าร้อย
ถ้า ถ้าเขาไม่มีตังค์ล่ะยังไงอยู่ที่เนี่ย
พี่ผมไม่มีจริงๆครับตอนนี้คือผมหมดหมดทุกบาท
มันตอแหล
นะ
แล้วใน เอ ที เอ็ม ผมก็มีอยู่ไม่ถึงห้าร้อยเลยมีอยู่แค่ร้อยกว่าบาทเองในเอทีเอ็มผมอะ
ตอแหลมึงตอแหลอีดอกแล้วมันทำไมมึงบอกกูตอนแรกอ่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
มึงเย็ดกูเสร็จแล้วนะมึงแตะแล้วมึงพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ไปตู้เอทีเอ็มให้ให้กดให้เขาดูเลยบอกบอกเขาเขาไม่มีตังค์เออไม่ได้จบ
เออ
ไม่ไม่คือ
กัน
ไม่กดเสีย
ถ้าไปกดให้เขาดูเขาก็ไม่เชื่อผมเหมือนเดิมเพราะว่า
อ่ะ ต้องเคลียร์ดิถ้าเขาไม่มีตังค์
เชื่อไหมเชื่อไหมถ้ากดตังค์ให้ดู
เขาไม่ไม่คือตอนเนี้ย
ผมแค่อยากได้เงินห้าร้อย
เขาจะเอาอย่างเดียว
ก็ผม
เดี๋ยว
อ่ะพี่
เจ็บ
ฟังก่อนดิถ้าเขาไปกดตู้เอทีเอ็มเขาไม่ถ้าเขาไม่มีตังค์ล่ะจะยอมไหม
แล้วเขาก็ไม่จบ
ถ้าไม่มีก็เขาก็ยอมไง
เออก็
เอองั้น
ไม่
แต่
น่ะ
โอเคไป
มันเจ็บ
แล้ว
ไปกดให้เขา
พี่
ถ้าเกิดเขาไม่
ไป
ดูเลย
ยอมล่ะ
ตู้นั้นเลย
รู้ไหมว่ามันเจ็บอะไรมันเจ็บใจเจ็บทั้งตูด
เออโอ
เออ
ไม่พอยัง
เคโอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เจ็บใจอีก
เดินไปตู้นั้นก่อนไปไป
ไปกดให้
เออ
แล้วถ้าเกิด
ไปตู้เอง
ไป
เขาไม่ยอมมาทำไงผมก็เจ็บตัวฟรีดิ
อ่าเดี๋ยวผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
เอออยู่เขาอยู่มั้ง
ผมอยู่
นึกว่าอะไรฮะ
ไอ
นึกว่าปล้นกันไอ้เหี้ย
้เย็ดเป็ด
แม่งเย็ดตูดกันชิบหาย
เออ ไปไปกด ถ้าไม่มีก็จบ ไอ้เย็ดเจ้แม่งไง ล่อตูดกันแล้วไม่มีทางจ่าย
แม่คอยเดี๋ยวเอาโอ้เจ้าบ่ได้เอาถุงนั้นลงให้คอยบอก
ลุงเนี่ยลุงแดง
เออ
ว่าแล้ว
โอ้ยหนอ
มีปัญหาบ่
ทั้งหูฟังทั้งนั้นแล้ว
กลับไปกันกันตัว
แล้วพูดมาได้ไงแล้วเย็ดกูอ่ะมึงควยไม่โคตรใจอ่ะแล้วกูโดนเย็ดอ่ะเมื่อกี้ นิสัยแย่มากเลยเย็ดกูอย่างหมูหมาเมื่อกี้ รถโคตรเจ็บบอกเจ็บเจ็บไม่ต้องเจ็บหรอก ค่อยๆค่อยๆพี่ถ่ายเลย
อ่า อ่าโอเคทายอยู่
แล้วเพราะว่า
ไปดูที่เขามีตังค์ไหมจะได้
พี่น้องพี่
อ่า
ผิด เพราะเราเจ็บตูดแล้วเราไม่
เออเข้าใจเข้าใจไอ้ผมนึก
ชอบ
เข้าใจ
ว่าคนกำลังจะปล้นกันหรืออะไรกันผมก็เลยถามธรรมดา
เราไม่ชอบนิสัยแย่มาก
อ่า
เลวที่สุดเลยเจอคนแบบนี้เลวมากผมไม่อายหรอกเพราะเขาน่าจะอายตัวเองมากกว่า
มาดูมาดู
ไปไปดู
เนี่ยดูเลยแค่นี้ขอโทษ มาดู
แล้วพี่บอกผมทำไมตอนแรกแล้วพี่เรียกผมทำไม
มาดูไม่ไม่เชื่อ
เห็นแล้วแล้วพี่เรียกผมทำไมผมถามก่อนผมเจ็บ คือผมต้องได้ไม่รู้อ่ะไม่ชอบเพราะคุณคุณเย็ดแบบ อย่างว่าคุณเป็นหมาเลยอ่ะ
นั่น
คุณเป็นคน
เพราะว่าเขาก็ไม่มีแล้วจริงๆทำยังไงทีเนี้ย
ก็มีงานก็พูดไปแล้วไง
ไม่ได้พี่พี่ไม่โดนเย็บพี่พี่พูดได้นี่พี่โดนเย็บมันเจ็บ
อ่า
พี่ผมมีแค่นั้นจริงๆผมให้เขาไปหมด
เออเห็นแล้วล่ะ
อ่าเห็นแล้วแหละมันมีแค่นั้นจริง
แล้วเนี่ย ผมจะกลับบ้านยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย
อย่
ๆอ่า
เขาไปหมดแล้ว
า แล้วพี่บอกตั้งแต่แล้วก็จบแล้วแล้วพี่เย็ดผมทำไม
อ่า
ขอกระเป๋าคืนได้ไหม
พี่เย็ดผมทำไมผมถามก่อนเย็บเย็ดเหมือนหมาเลยนะกูบอกว่ากูเจ็บกูเจ็บมันก็บอกโอ๊ยพี่มีเงินพี่มีเงินเดี๋ยวพี่ให้
ไม่ได้บอกเลยครับ
พี่เป็นคน